ไอ้ที่ถ่ายวิดีโอไว้ที่พ่อพ่อไปดูห้องรถผิดแล้วดิ
The home point has been updated. Please check it on the map.
ไหนตรงไหนพี่หมันมาดูดิเออดูจอนี่
โทรมาโทรมา ไม่รู้ว่าเดี๋ยวเกิดความโลภคุณไม่อย่าไป
นี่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 เนี่ย
ฮะ
เนี่ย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 
ใกล้ๆนี่นะ
อ่า
ไหน
ใช่เปล่า
ใช่ภูเขาอยู่ข้างบนนู่นน่ะ
เลย ขึ้นไปอีก
นี่
อ๋อนี่นี่วาดนี่วะเนาะ
บ้านตาอ้วนเนี่ยนี่
อ๋อไป ไปขวามือ
ครับผมสวัสดีครับท่าน วันนี้ก็ประชุม
ทางขวานู่นทางขวานู่น
เดียวอะเพราะ
ไหน
ไปทางไปทางทิศใต้อะ
ค้านอยู่
ทางนี้ใต้เหรอ
ของท่านก็ได้ วันฮัลโหลครับได้ยินไหมครับ
มันใช่ป่ะจุดนู้นนะ
ไหน
มันจะเป็น
ผมได้ยินท่านครับ
ไหน
วันที่
ดังๆเลย
วันที่เจ็ดนะ
หืม
ท่านจะมาที่วัดลิเจีย
มันถามไปรูนึงเลยนี่
แล้วเรากี่โมงนะเพราะว่าตี
เออเนี่ยเนี่ยขึ้นนี่ขึ้นนี่ตรงนี้เลยตรงปลากล้วยเนี่ยขึ้นไป
เนี่ยนะ
เออ
ยามันหาย
ครับผมได้ยินไหม
ตรงไหน
ขึ้นไปอีก เออนี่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 เนี่ยเนี่ย
ไหน
เนี่ยดังๆเนี่ยใช่นะ
ไหน
นี่
ครับ
ตรงล้นลงเนี่ย
ขยับไม่ได้
ถ้ายางไม่เจอ
ลิเจียนี่สัญญาณมันหาย
มันจะอยู่ร่อง
แล้วตกลงผมเอาคันหนึ่ง อ่าสิบสามใช่ไหม
นู่นนะไปนู่นนะนู่นนะ
วันที่เจ็ดเช้าทีนี้ทั้งทั้งแม่ทั้งคนผู้จะไป
สัญญาณมันจะหาย
รถมารอเมื่อไหร่กี่โมง
เตี้ยไปหน่อย
ตอนเย็นเนี่ยนะ
เอาลงมาเถอะ เออนี่แหละนี่แหละ
นี่เหรอ
เออ นั่นแหละ
วันอังคารนะ
ชั่วโมงอะเดินขึ้น
ไปวันอังคารนะ
ที่แรกแรกง่าย
อังคารนะเดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้
เนี่ยเหรอ
นั่นนั่นแหละ
อืม
มันจะมันมันอยู่ร่องในน้ำอ่ะร่องแต่ว่า น้าเอาไส้บานผ้ามาเนี่ย
ยังไงจะไปออกจาก
นั่นเป็นปลาหินนะ
อืม
เออนั่นเป็นน้ำผ้าในน้ำตกเป็นแค่น้ำตกอ่ะนั่นแหละ นั่นแหละ
อืม
เออนั่นเป็นกล้วยลงมา
โอ้ไกลเหมือนกันนะเนี่ย
ไกล
กลับมาเถอะแม่ทีนี้
เดี๋ยวกลับมาพอแล้ว
เออยังยังยัง
เดี๋ยวน้ำมัน
บ่มีไผ
เดี๋ยวน้ำมัน
บ่มีไผพาไปเอาเด้อ
เดี๋ยวน้ำมันหมดนะ
เมื่อยปานนี่
ตรงไหนอะมันตรงไหน
อ๋อ ได้
นี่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 
น้
เมื่อมันจะน้ำมองไม่เห็นหรอกมันจะอยู่ช่องในมันจะเป็นร่องอยู่
ำอ๋อเหรอ
อ่ามันเป็นร่อง
คนคนมันไป
อ๋อ
เอาลงมา
แล้วพี่แล้วพี่หมานเจอได้ไง
โอ้โหเมื่อก่อนนี่เที่ยวป่าไง มันมีช่องหนึ่ง
เป็น
เอาลงมาเถอะ
ไว้คันนึงก่อน
เดี๋ยวมันจะให้ ไปอยู่ไหนล่ะ
ครับผม
คือนู่นภูเขาเนี่ย
ให้น้องไปจ่ายตังค์ให้ไงเดี๋ยวพรุ่งนี้
ไปแล้วเออ เอาตายเลย เอากลับมา
เหรอไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวมาเดี๋ยวให้น้องติดต่อ
ไหนที่มังกรกนก
เดี๋ยวแบกกระเบิด
เนี่ย
เออเดี๋ยวแบตหมดนะ
ตรงไหนที่มังกรกนกเนี่ย
เออเออข้างล่างนี่แหละ
เนี่ย
เออเออนั่นแหละเนี่ย
นี่นะ
ใช่
บ้านเรา
สองบ้านสองบ้านมันจะได้จอดอะไรในบ้านได้ เออผมบอกไปแล้วเนี่ยไว้ในบ้านได้
สวยเนาะ
บ้านราคาราคาใครแบงไหนกันแล้วก็จับกันไป
กลับมาแล้วกลับมา
มาเลย
คุยกัน
อืม
ครับพี่ครับ
สวยนะ
บอกจริงเปล่า
เปล่าขึ้นมา
บางอยู่ไหน
แล้วของที่ของตะมานตรงไหนบ้าง
อยู่ตรงนี้
นี่แค่นี้
ตรงนี้ตรงนี้
แค่นี้เองเนี่ยนี่นะ
เอออยู่ตรง
แค่นี้แค่นี้เองเนี่ยเนี่ยแค่เนี้ย
เออนั่นแหละข้ามไปเนี้ยข้ามมาเนี้ย
อืมในบ้านเรา
มันต้องถึงที่เลยแปดโมง
อันเนี้ยของมังกรกนก
อันนี้มังกรกนกเนี่ย
อืมแล้วที่เขายึดตรงไหนอะมังกรกนก
นี่นี่แหละ
อันนี้ก็ยึดเหรอ
ยึด
ที่บอกว่าร้อยกว่าล้านอะไรเนี่ยนะที่ต้องเสียเงินร้อยกว่าล้าน
เลย
ไอ้ตรง
ร้อยกว่าล้านอยู่นู่นนู่น
ตรงนี้เหรอเออมังกรกนกมีสองที่เหรอ
สองที่
นู่นบินรอบที่มังกรกนกแล้ว
อ๋อไปดูแล้ว
ริมเขื่อนมีบ้านใครริมเขื่อนนี่
ไหนอ๋อ
แพใคร
แพส้ม
อันนี้แพจะสมแล้วเนี่ย
อ๋อมาทางนี้แล้วเหรอ
เออส้มก็จะอยู่นี่
เดี๋ยวมันอยู่บนไปเร็ว
มันอยู่ทางนี้มันไม่ได้อยู่ทางนี้
ไปทางไหน
กำลังวนกลับ
มันต้องไปดูหรอกดูเนี่ยรู้ขนาดไหน
อืมอืม
เดี๋ยวไว้หลานเนี่ยเดี๋ยวกัน
นั่นเหรอมังกรกนกไอ้นั่นอีกที่หนึ่งใช่ไหม
นู่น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 
นั่นก็ใช่
เออ
อืม
นั่นไป
มันก็สวยเนาะเนาะ
นั่นแหละนี่ที่มังกรกนกเนี่ย
นั่นแหละ
นั่นแหละ
อันนี้ก็ใช่ไหมตรงนี้ก็ใช่
นี่นี่ก็ใช่เนี่ย
อันนี้เนี่ยที่อะไรสวยๆเรื่องเนี่ย
นี่
นี่เขียวๆเนี่ยตรงนี้
แล้วไปไหนใคร
ไอ้เนี่ยนะเป็นเกาะที่เขาปลูกมันเนี่ยเป็นที่ของตะวันชัย
สวยอยู่เนี่ยบ้านเรานี่ตะมาน
แม่ลอยเบื่อกับข้าวที่บ้านมีเงินไปซื้อ
บ้านลุงลินใช่ไหม
อืม
บ้านลุงลินลงตรงนู้นเนาะบ้านลุงลินเนาะ
อืม
แล้วสวนกล้วยลุงลินใช่ไหมเนี่ย
นี่ปลายางเออส่วนกล้วยแกห้องลุงเข้มก็มีนี่ปลายางลุงเข้มเนี่ย
มันมอนมาทำบ้านหลังเบลอเบล่าทำไมไม่
ดังเจ๊นี่คือปิดเด้
มันนี่บอกเจอกันเลยว่า
ไปละ
ไม่ทันแล้วห้านาทีไปแล้ว
อยู่แล้ว
เจ๊แย่ไปแล้วเนี่ย
เดี๋ยวอสมรู้เรื่อง
ลมมันพัดไป
มันบินเร็วเลย